อ่ะมาดูข่าวต่อไปกันดีกว่าค่ะ เป็นข่าวที่บอกเลยว่าฮอตฮิตแล้วก็ร้อนแรงมากเลยนะกับผู้หญิงคนนี้ค่ะ
ใครฮะ
คุณแพทริเซียค่ะ
ว้าว
ล่าสุดนี้นะคะ แฟนหนุ่มนะคะ ก็ได้ขอแต่งงานที่ต่างประเทศ
ใช
แล้วเขาก็บอกเลยว่าเขาก็รู้สึกเซอร์ไพรส์แหละ
่
แล้วก็ได้พูดว่าแบบเดี๋ยวก็อาจจะแบบถ่ายละครก่อนก่อนที่จะแต่งงานนะคะ มันมีอยู่หนึ่งเรื่องที่เขาจะต้องเปิดกล้องอ่ะแล้วก็กะว่าจะมีลูกก่อนอายุ
อืม
สามสิบ ก็ขำๆเขาก็พูดไว้อ่ะจะเป็นยังไงไปฟังได้เลยค่ะ
อืม
เซอร์ไพรส์จริงๆ เป็นแบบไม่ได้ plan นะก็ อยากเซอร์ไพรส์ก็ happy ค่ะ happy มากแล้วก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้ค่ะ หนูให้เขาถ่ายรูปค่ะไปเดินสวนกัน แล้วก็พี่โน้ตช่วยถ่ายรูปให้หน่อย แล้วก็เขาก็ถ่ายถ่ายถ่ายแล้วก็บอกว่าอ่ะถ่ายคู่กันไหมตั้งกล้องถ่ายกัน แล้วก็ถ่ายไปสองสามแชะแล้วก็นางก็คงกดอัดวิดีโอค่ะ แล้วหนูก็อ่ะจัดผมจัดอะไรหันมาอีกทีเฮ้ยคุกเข่าก็ก็ stun ค่ะพี่พี่โน้ตก็พูดอะไรไม่ออกประมาณแบบ นานอยู่นะ จนกระทั่งหนูก็มีอะไรจะพูดหรอนางก็เลย แต่งงานกันนะแบบเบาๆเสียงเล็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ยเหมือนมันยังอึ้งอยู่อะค่ะ แล้วแบบรู้ตัวอีกทีคือน้ำตาไหลพรากเลยใช่
คำว่าหูดับอะไรอย่างงี้มันมีอยู่จริงใช่ไหมคะ
มันเป็นความแบบตัวชาแบบช็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออยังเลยค่ะ คือตอนนี้หนูก็อัดละครอยู่พี่โน้ตก็อัดงานคือมันกลายเป็นที่เราเพิ่งเริ่มทำก็คือเริ่มดูสถานที่ค่ะ แต่ว่าวันอะไรต่างๆ ยังไม่ลงตัว ปีหน้าแน่ๆ แต่ว่าไม่รู้ว่าแบบสิ้นปีหรืออะไรอย่างนี้เดี๋ยวว่ากันจริง
จริงๆต้องรอเรา
ๆอ่ะเขาไม่ได้เป็นเสืออย่างที่เห็นในข่าวนะหนูรู้สึกว่าตัวจริงเขาแบบมีมุมน่ารักน่ารักเยอะ แต่แค่อาจจะด้วยหลาย ๆ อย่างที่ผ่านมาเราไม่ได้เห็นมุมต่าง ๆ ของเขาในสื่อ
ยืนยันว่าเป็นผู้ชายมุ้งมิ้งน่ารัก
มุงมิงมุงมิงจริงๆนางมี moment แบบแบ๊วๆของนางเยอะ อยากอยากค่ะหนูอยากอยากมีลูกก่อนสามสิบ
โอ้
จริงๆเดี๋ยว
ตอนนี้เท่าไหร่
กำลังจะยี่สิบห้าแล้วใช่มีเวลามีเวลา
ถือว่าเป็นเบญจเพสที่ดี
หรือเปล่าก็สาธุขอให้มีเถอะสาธุ
ออร่าเนาะความจะถูกต้องออร่าคนจะได้แต่งงานอ่ะสวยสะบัดเลยคุณแม่
น่ารัก อืม ออร่าเจ้าสาว
ถูกต้องใช่ค่ะ
อุ้ย
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้สมหวังอ่ะ
สมหวังแน่นอน happy ending
แน่นอนใช่แล้ว